ค่ะทุกคนที่วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวกันที่เมืองTaizhouกัน แต่ว่าตอนนี้เราต้องรีบไป MRT กันนะคะ คือตอนแรกเราอ่ะจะกดรถ แต่ว่าพอดูในแมปแล้วอะรถมันติด เราก็นั่งจาก MRT ไปแค่7สถานี เราก็เลยแบบโอเคนั่ง MRT ละกัน เดินไปเอามอเตอร์ไซค์ก่อนแล้วเดี๋ยวเข้าไป MRT กัน ทุกคนคือตอนนี้จะทันไหมคือเราลืมเลยไม่ลืมเว้ยเราลืมโทรศัพท์ไว้ที่ห้องเราต้องขับรถกลับมาเอาใหม่คือตอนนี้ 8:47 แล้วรอบรถไฟเราคือ 9:30 นะคะมาดูกันว่าจะทันไหมคือเราอะคิดว่าเราเอาโทรศัพท์ใส่กระเป๋าแล้วแต่สิ่งที่เราใส่กระเป๋าอะคือขนมปังเกลือคือเห็นแกกินขนาดนั้นน่ะ งงตัวเองทำไมลืมได้ ไปเอาโทรศัพท์แล้วเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวไปเจอกันที่สถานีรถไฟ เราถึง MRT เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราต้องรีบไปสถานีรถไฟแล้ว นี่นะคะสถานีถัดไปนะคะหัวเชิญ ถึงแล้วทุกคนเราต้องรีบเดินไปสถานีรถไฟแล้ว นี่ถึงแล้วนะคะ เราต้องรอต่อคิวเข้าไป โอเคถึงเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนอันนี้ก็คือเราจองผ่านแอปทริปมานะคะเพราะว่าแอปจีนอะเวลาใช้จองมันจองยากและแอปทริปก็คือจะบอกหมดแล้วแบบว่าขึ้นขบวนไหนที่นั่งตรงไหนอะไรยังไงก็คือสะดวกมากทริปนี้ก็คือต้องนั่งไปทั้งหมด2ชั่วโมงนะคะไม่เคยนั่งรถไฟหัวจรวดที่นานขนาดนั้นเอาแต่ตอนไปฮ่องกงเดี๋ยวมาดูกันว่าที่Taizhouจะเป็นยังไง
列车，请列禁烟。
ก็เกิดขึ้นแล้วฝนตก ตกแล้ว ข้างนอกมันแบบ ตกแล้ว
13C，对，最后面那
ถึงแล้ว ถึงแล้วเพื่อนพามาแวะซื้อ ชานม แต่ว่าเน็ต อุดาดมากเลยอะ
เป็นแบบทริค กินชานมฟู้ดมีแบบประหยัด
ใช่เพราะเพื่อนบอกว่าเพื่อนจะสั่งชาเขียวให้
แล้วมันเพราะว่ามันไม่มีในเมนูไงอันเนี้ย
อ้าวเหรอ
ก็หมายถึงว่าเมนูนั้นน่ะมันไม่มีแต่เรามา mix เอาเอง
อ๋อ
ชาจืดเป็นอะไรชาเบสเป็นอะไรอันนี้ชาแล้วมันก็สั่งต้าเป่ยจะเป็นโมลี่หรือว่าหลงจิ่งก็ได้
เหมือนจะกินเบสชาไหนใช่ไหม โมลี่
แล้วก็สั่งต้าเป่ย
นะฮะไม่ต้องเจียอะไรใช่ปะ
เออก็มึงจะกินถังเฟินเท่าไหร่แต่ปกติกูแบบไม่กินหวานนะกูเจีย
จ้ะไม่ขมอ๋อ
เออเหนียวชาไหนใกล้
แล้วเราค่อยเอาไปผสม่
ใช หรือว่ามึงจะแบบเป้ยจู้ให้เขาผสมมาเลยก็ได้
อ๋อเหรอ นี่นะคะร้านชานมที่เพื่อนพามากินเพื่อนบอกว่าอร่อยมากกินนะตอนอยู่ที่รถไฟแล้วเราก็หลับไปแบบหนึ่งแล้วเราจะตื่นมา fresh มากเราก็เลยอยากกินชาเขียวนะคะ
แป๊บนึงลืมทิชชู่
อ้าว ได้แล้วเสีย อูซื่อๆเหรอ เนี่ยค่ะได้แล้ว แล้วเดี๋ยวตอนนี้เรานั่งรถไฟเข้าโรงแรมกันทุกคนรอเพื่อนไปเข้าห้องน้ำก่อน เป็นแบบหอมชามะลิแล้วก็เป็นแบบมีความเป็น feel ชาเขียวอยู่ข้างในด้วย
5号请取餐。4。
ตรงนี้จากสถานีรถไฟไปโรงแรมก็คือ1 ชั่วโมงนะคะเพราะว่าโรงแรมเราที่เราจองมันอยู่แบบติดกับทะเลแบบนี้เลยนะคะก็คือต้องใช้เวลา1 ชั่วโมงในการแบบนั่งไปอ่ะ พวกเราจะลงไหม ไปกันรอดไหม
ก็คือเราสองคนคือ
ไปขึ้น รถเมล์
คนหลงทิศสองคน
นี่พวกเราพยายามออกจากสถานีกันอยู่อย่างกับเขาวงกต โอเคคนหลงทิศ2 คนอยู่ด้วยกันนะคะทุกคนคือยังหาทางขึ้นรถไม่เจอนะคะถามเป่าอัน คือปัญหาตอนนี้ของเราคือ Alipay เราอะมันไม่สามารถแบบขึ้นรถเมล์ได้นะคะเพราะว่ามันต้องใช้แบบรหัสพาสปอร์ตอะไรเงี้ยสรุปพวกเราจบกันที่เรียกรถนะคะใช้เงินแก้ปัญหาไปเลยเพราะว่าถ้าเกิดว่าขึ้นรถเมล์เมื่อกี้คือเขาบอกว่าต้องไปแลกเงินสดเพราะว่าพวกเราไม่มีเชิญเฟินเจิงเขาแล้วมันยุ่งยากก็เลยกดรถละกันเสียกันคนละประมาณ25
ค่ะ ยาก
หยวนใช่ไหมใช่
ใช่ซึ่งก็ดีกว่ามา
ประมาณนั้นแหละ จริง
ลำบาก
จริงดีกว่าลำบาก นะคะ Let's go ที่กดรถแต่มาดูว่าจะหลงต่อไหมเนี่ย <laughs> เราต้องข้ามสะพานกระจิตลิดอะไรไม่รู้ด้วย
มันจะมีแบบเวนหลิงอะไรอะไรเสมอเกาเกาเฉีย
นี่เราใช้มิติการเดินตามป้ายไม่เชื่อมแบบแล้วเพราะว่าหลง นี่นะคะรถของเรา ในที่สุดเราใช้เงินแก้ปัญหาแต่ต้น
ก็น่าจะจบแล้วมึงเราต้อง ต้อง รัดเข็มขัด
รัดเข็มขัดใช่เพราะปกติเมืองเราคือไปได้แต่เมืองนี้คือต้องให้รัดเข็มขัดด้วย ถึงจะขึ้นได้
ไม่เลยเมืองนี้
ไหนความเจริญนี้
ไม่เราอยู่ไกล
โอเค
ความเจริญ
แล้วนะคะทุกคนรอบนี้เราพักที่เชวนจี้เหมือนเดิมนะคะ
มีเขามีคีย์การ์ดให้เราสองอันด้วยดี
ทาราวีห้องดีเวอร์
อุ้ยอ่ะ room tour
room tour เป็นเตียงสองเตียงนะคะก็โทรทัศน์หนึ่งอัน แต่ตอนนี้จะไปหาข้าวเที่ยงกินกันนะคะทุกคนโดยที่เราจะสุ่มร้านแบบว่าลงไปถามคนหน้าล็อบบี้ว่าร้านไหนอร่อยแล้วก็จะไปกินตามกันร้านนั้นแหละ
จริง
Let's go หิวข้าว
ร้อนไหมคะ
ลดน้ำหนัก
เออหรือว่ามึงไม่ลดน้ำหนักนี่กูว่ามึงไม่ต้องลด
ใช่ไหมคะไม่นะคะ เขาบอกว่าให้เดินไปตรงข้ามมันจะมีร้านอาหารทะเลที่พวกเขาชอบมากินกันนะคะ
เขาบอกว่ากินเป็นนะคะใช่
แล้วก็มีพวกเซียวหัวกัว เขาบอกว่าให้หาพวกร้านที่เป็นอาหารทะเล
ใช่
นู่นสรุปเราจะไปกินฝั่งนู้นกันนะคะอันนี้คุณลุงก็เก๋เกินอะลากเก้าอี้ด้วยขับมอไซค์ด้วย
เออเรา
ปลาเต็มเลยดูดิ
กินอะไรดีเพื่อน
มีหอยด้วยมีปลาหมึกด้วยอะ
กูมีแบบ
ร้านเปิดร้านอาหารโต๊ะก็เลยมีแค่นี้นะคะ คืออันนี้เหมือนเป็นห้องนอนแล้วมาทำโต๊ะยังเป็นพลาสติกอะ
ทางร้านมีแค่เรา
จริงทางร้านมีแค่พวกเราสองคน
ก็คงเร็วแหละ ใช่
หมดละ อันนี้คืออะไรไม่รู้เป็นซอสเหรอ
ไม่เป็นซอสซีอิ๊วเออแต่ว่าเออเออใช่กู
ซีอิ๊วกินกับซีฟู้ด
เออไม่ซีอิ๊วยี่ห้อนี้อร่อยทำอาหารอร่อยมาก
อะไร โอเค
อืม
ใส่นี่ อันนี้คืออะไร
เสียนหยี เชียนแถวบ้าน หิวข้าวมากแม่
นะคะมาแล้วเมนูแรกปลาหมึกผัดพริกหยวก
เหมือนแบบบ้าน
ใหญ่มากแล้วเราสั่งกันไป4อย่าง นี่นะ
ว่ามาเที่ยวนะคะกินได้ไม่ต้องกลัวอ้วน
อร่อยใหญ่มากจานมาเริ่มเลยคือ มีอีกอย่างนึงนะคะ
ต้มอร่อย
ลูกชิ้นเนื้อนึ่ง ข้าวผัดกะหล่ำปีและปลาหมึกผัดพริกหยวก เฮ้ยมันมีความเป็นแบบเยลลี่หนึบๆด้วยอ่ะ
ใช่ ไม่รู้อันนี้คือเอาสู้ อ่ะที่มึงไปตลาดปะแล้วมึงเอาสู้
ร้อนร้อน อ่ะคือ เฮ้ยมันหนึบๆอ่ะอันนี้ก็คือคนปลาหมึก
อืมอืมอร่อยจริง แปลกคือ
คิดถึงหมึกหอมย่างเลยอ่ะ
อืม มันเป็นถึงหมึกผัดไข่เค็ม
อิ่มแล้วค่ะเดี๋ยวมันจะไปอีกที่หนึ่งกันแต่ว่ามาทายกันว่าราคาร้านนี้จะเท่าไหร่จะเป็น plain ๆแบบนี้เลย รวมไปทั้งหมด180หยวนนะคะมื้อนี้
微信收款72元。
ก็คือตกคนละ90หยวน450ก็คุ้มอยู่อาหารจานเบลเริ่ม เรามาหาอะไรตัดเลี่ยนกันดีกว่าเพราะว่าร้านเมื่อกี้นี้คือเลี่ยนมาก เราจะพาทุกคนไปเที่ยวถ้ำกันคือเขาบอกว่าแบบมันสวยมากอะไรอย่างเงี้ยในถ้ำมันนั้นเราจะไปโดยการต่าเชอไปนะคะเพราะว่าแถวนี้ไม่มี MRT ไม่มีอะไรเลย
ใช่
ใช้เวลาไปประมาณ 30 นาที
รถคันนี้นั่นแหละ
นี่นะคะมาเร็ว
มีสถานที่ไกลๆนะคะทุกคนในบ้านนอกอย่างนี้แล้วก็ยังหารถดีๆได้
จริง ท่ามกลางป่าเขาและไม่มีอะไรเลย ยังไม่เจอห้างเลยอะตั้งแต่มาเนี่ย จริงคือเหมือนถ้าหลงทางเข้ามาไม่มีรถคือขากลับกดรถได้ถูกไหม ถึงแล้วค่ะทุกคนนี่เขาขับมาส่งอีกมุมหนึ่งนะคะ ตอนนี้เราต้องหาวิธีการหมายเพี้ยวก่อนนะคะไม่รู้ว่าหมายตรงไหนน่าจะตรงนั้นแหละ
อืม ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเขาไปดูถ้ำกันเพื่อนบอกว่าเขาได้อะไรนะ 4A A4
ใช่ 4A จริง
ได้ 4A แล้วเมื่อกี้ก็ได้ขึ้นเป็นไอ้นั่นด้วยเขาเขียนแบบของ UNESCO Global ด้วยนะคะไปดูกันว่ามันจะสวยขนาดไหนมาซื้อตั๋วกันก่อน นี่อ่ะนี่ปะอ๋อตรง15หยวนมีนี่ด้วยฉงเมากวนถ้าจะได้ดูไอ้นั่นปะ
มันแยกไง
เดี๋ยวเชิงเจิ้งที่นี่ก็ได้ลดราคาด้วยนะคะ ค่าเข้า14หยวนที่นี่ได้ทั้งปันเจียเลย
ฮะถ้าอย่างเงี้ยเราเลือกได้ไงว่า
ถูกเวอร์ นะคะมันมีแพนด้าให้เราดูด้วยนี่ นี่เราต้องเลือกนะคะว่าจะไปไหนมีแพนด้าฮอลล์แล้วก็มี cave ด้วย ฝั่งนี้ก่อน
ถึงแม้กวางซางเชอจะแค่20หยวนแต่ว่า
นี่
เราเดิน
ชาดมาก
จริงแต่กูชอบและกูเอ็นเอง
มีน้ำตกแบบนี้ด้วย ว้าวฝนปลอยจริงๆด้วย ออกกำลังกายมาให้พร้อม แล้วนะคะปากทางเข้าถ้ำ โอ้ทุกคนมันไม่ใช่แค่บันไดแค่นี้มองขึ้นไปสุดลูกหูลูกตาเลย ก็จะเดินขึ้นไปบันไดตรงนี้กันนะคะทุกคนเขาคิดชะกูดเดินมาแล้วแค่นี้จิบจิบไม่เป็นไร กี่ขั้นเอง โอ้โห
น่าจะ200กว่าคัน
เพื่อทำด้านบนมาดูกันว่ามันจะสวยขนาดไหน พูดเลยว่าใครจะมาก็คือ ออกกำลังกายกันมาก่อนนะคะ
ควรซื้อกวางกลางเชอค่ะ
จริง ไกลมาก
เผื่อพวกกู
ยังไม่หมด
เผื่อพวกกูเดิน
แต่มันไม่ได้มีแค่นี้นะมันหักศอกขึ้นไปอีก โอ้ my god ซื้อตั๋วอีกนะคะทุกคน แล้วเสีย ไป สูงมาก ถ้าไม่ทำลิฟต์นี่ ได้จะสู้ ในเมื่อเราเสียตังค์ไปแล้วจะไม่ให้เงินที่เราเสียไปเสียเปล่าเพื่อนคือไว้พวกเรา เดี๋ยวจะตายอะ
ขึ้นแค่ถึงตรงนี้ก็พอนะคะขึ้นแค่ถึงตรงนี้ก็พอ
พวกเราอยู่ตรงนี้ จริง อย่าไปไกลกว่านั้นเลยเหนื่อยนะคะที่เขาชอบมาถ่ายรูปกันหุยเย็นมาก
ใช่ ถึงแล้วค่ะนี่แหละที่เราอยากมาเราถึงแล้วเราก็ enjoy นะ
เข้าไปในถ้ำกันว้าว วิใครไม่รู้อ๋อเขาจุดธูปไหว้กันตรงนี้ ตีต้องขึ้นไปถ่ายรูปตรงนู้นแล้วลากลงมาตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นถ้ำแบบนี้นะคะวิมันไปต่อได้ด้วยปะ
ไปต่อได้ไปต่อได้
ว้าวสวยมาก ด้วยนะคะตรงนี้
เวลาเราได้มาเจออะไรอย่างเงี้ยว่า เจ๋งมาก
วิมีคนโยนเหรียญด้วยคือโยนเหรียญลงไปช่วยอะไรอะ
เรา
นี่แล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินตรงนี้นะคะแล้วก็ไปกันต่อมันน่าจะไปต่อได้เรื่อยๆสวยมากก็คือตรงนี้ไม่มีอะไรเลยแล้วก็เป็นแบบนี้
ไปยืนตรงกลางแล้วเขาถ่ายกัน
จะมองเห็นถ้ำทั้งหมดที่เราเดินมา
ที่มันแสงออกมาแล้ว
เลยอะถ้าเกิดว่ามองตาเปล่าตรงนี้คือสวยสุดๆจริงมันสวยมากเลยแบบมองเห็นกับเราสวยจริงแล้วเราขอพรไปนะคะว่าขอให้ฝนหยุดตกแล้วฝนก็หยุดตกแล้ว
หันหน้ามา ใช่ศักดิ์สิทธิ์มากๆ
จริงๆด้วย ฝนหยุดตกแล้ว นี่ก็เป็นคล้ายๆวัดนะคะอยู่ข้างๆถ้ำเลย นี่นะคะเป็นถ้ำอีกถ้ำหนึ่ง ว้าว ถ้ำนี้คือโอ้
โคตรสวย
มันขึ้นไปสูงเหมือนกันนะเนี่ย เราก็ได้เวลากลับออกไปข้างล่างกันโอเคทางเดิน และตอนนี้พวกเรากำลัง
ถือว่าคุ้มอยู่นะคะ
จริงพวกเรากำลังจะเดินลงเขากันนะคะทุกคน
ประสบการณ์ชีวิต
เผาไปแล้วประมาณ 1,000 แคลอรี่ในการเดินขึ้นมา
ใช่ฉะนั้นตอนเย็นก็กินได้ไม่ต้องห่วง
ถูกแล้วตอนนี้เราลงไปข้างล่างกันไปดูกันว่าจะไปไหนต่อ
อะไรเงี้ยเป็นพญานาคล้อมวัดอะไรเงี้ย แล้วกูก็ไปวัดต่อ
กำลังยืนตัดสินใจกันว่าเราจะไปดูตรงไหนกันต่อพอนี้ลงข้างล่างได้ตรงนู้นก็ไปต่อได้นี่นะคะจริงๆแล้วคือเขามีรถให้นั่งแต่ว่าเมื่อกี้พวกเราซ่าอยากเดินใช่ตอนนี้คือร้อนมากนะคะร้อนแบบดูเหงื่อดิคือเขาบอกว่าความจริงแล้วแบบมาอากาศเย็นอะไรเงี้ยแต่เหมือนวันนี้ฝนมันตกด้วยมันก็เลยอบเลยให้ดูเหงื่อ
เราเสือกดื้อ จริง ใช่มันเลยอ้าว
แล้วลืมเอาพัดลมมาสภาพ
ใช่
นี่เขาบอกชี้ป้ายทางเดินลงไปต่อคือลงไปถ้ำมันนี้ต่อนะคะ ทางอันนี้ดูเดินง่ายกว่าเมื่อกี้หรือเปล่าตรงนู้นนะ ดูลื่นจัง
ไม่รู้เหมือนกัน
ดีๆป้ายก็หายไปไหนไม่รู้นะคะตอนนี้ก็เลย เดินมั่วกันอยู่ เราไปทางนี้แหละเนาะ ถ้าอาจจะวนมาไหมมาถึงแล้วกรงหนูน้อยแพนด้า เข้าไปตรงนี้
ดูไหมจ๊ะ
อีกถ้ำหนึ่งกันต่อนี่ดูทางโอ้โห
ถ้ำเดียวไม่พอนะคะ
พูดเลยว่าตอนนี้ อยากนวดมากเพราะว่าเท้าแบบว่า
ใช่วันนี้เราอาจจะจบด้วยการนวดนะคะทุกคน
เพราะว่าเราเหมือนการออกกำลังกายแบบ <laughs> ใช้กล้ามเนื้อขา
แล้วไม่ได้ยืดก่อนนะคะทุกคน
คือเหนื่อยดูความชันของภูเขา ไปกันต่อ ว้าว
แต่ไม่ต้องให้กูลงไปอะ
我们这边表演结束了，然后5点钟闭园的啊。
อ๋อทำใหม่ทุกรอบต้องซื้อเพี้ยวใหม่ทุกรอบนะคะนี่ โหตรงนี้เย็นเวอร์ชอบมาก
จริง อันนี้ค่อยเหมือนที่เรา expect ไว้หน่อย
บรรยากาศมันเย็นมาก ใช่แบบอากาศหนาวเลยอะ มากตรงนี้เป็นถ้ำเหมือนกันนะคะ ตรงนี้มีพระด้วยที่ขอแล้วรวยๆเฮงๆองค์อะไรไม่รู้อันนี้เหมือนในหนังเลย แบบว่า
เหมือนเขาเอาใช้แบบถ่ายซีรีส์
ว้าว คือฝนเพิ่งตกก็คือ เปียก คือเห็นในตามันสวยมากแต่พอเห็นในกล้องแล้วมันแบบว่าไม่สวยเหมือนที่เห็นในตา ขึ้นบันไดไปต่อได้อีกอะข้างบน ใหญ่มากนี่มีน้ำหินออกมาอย่างนี้ด้วย มาจากไหนไม่รู้ ควรจะเป็นถ้ำขึ้นไปอีกได้แต่ว่านี่ลงมาก็คือเป็นหมากรุกตรงนี้ ถ้าถ่ายไปคือสวยมากนี่ถ่ายอย่างนี้ สวยสุดๆข้างบนถ้ามองดีๆจะเห็นอินหยางนี่ตอนนี้เรามาจะเดินออกนะคะเพราะว่าเดี๋ยว5
เราแบกตัวเองไปได้
โมงเย็นเขาจะปิดที่นี่แล้วอย่างนี้แล้วเราจะไปดูทะเลใช่ปะ
ใช่แต่เราไปหาอะไรกินก่อน
เราจะไปดูแพลงก์ตอนตอนกลางคืนกันทุกคนเพราะว่าเขาบอกว่าฤดูนี้มันจะมีแพลงก์ตอนตอนกลางคืนแบบ
ไม่รู้ว่ามีจริงหรือเปล่าแต่ว่าก็
ไปดูก่อน
ดูไม่ต้องไปถึงมาลดีฟนะคะ
จริง
มาเวิร์ลิงค่ะ ถ้ามีนะคะ
นี่เรารอดแล้วนะคะทุกคนเราได้น้ำมาแล้วน้ำเย็นด้วย
มันร้อนเวอร์
นี่เราเดินเข้าไปแล้วก็คือนี่สัตว์ที่เขาเจอในนั้นดีเราไม่เจองูนี่
อ๋อ
โอ้โห แต่ตอนนี้พวกเราจะไปจินชาทางกันนะคะก็คือเป็นแบบที่ติดทะเลอะไรอย่างงี้ไปเล่นชิลๆจะมีแพลงก์ตอนตอนกลางคืน
ใช่เผื่อมีเพราะจริงๆมันก็ทะเลเดียวกันแหละเนาะเอาจริงปะ
จริงไปดูไว้กัน
ได้เห็นทะเลสักที ทะเลเมืองจีนครั้งแรกของกูเนี่ย
จริงนี่คือทะเลเมืองจีน ทุกคนตรงนี้ก็คือถึงแล้วนะคะแต่ว่าเขาปิดแล้วนี่เขาแบบไม่ให้เข้าแล้วนะคะตรงนี้ก็คือเหมือนน้ำมันขึ้นด้วยน้ำแรงมาก
เขาปิด4 โมง ไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็
พิสูจน์แล้วนะคะว่าทะเลไทยสวยกว่าคือขับไปพัทยาบ้านเราก็สวยแล้วอะ เดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นตรงนู้นนะคะก็ไปหาข้าวเย็นกินกันตรงนี้ก็คือไม่มีความแบบเป็นโรงแรมหรือเป็นอะไรเลยคือเป็นแบบบ้านคนอย่างนี้เลย
ใช่แต่ตรงเมื่อกี้ยังมีนะ
คลื่นสูงมากดูดิคลื่นแรงมาก
ว่า
น่ากลัวมากคือถ้าตกลงไปคือตุยแน่อะ ดูดิ
คุยชัว
อึ้ง น่ากลัวมาก โอเคพวกเราคิดว่าตรงนี้ไม่น่ามีแพลงก์ตอนนะคะเพราะว่าน้ำทะเลดำมืดตื้อๆแล้วน้ำทะเลแบบแรงมากอะ
เดี๋ยวเราไปกินข้าวแล้วเราดูกันว่าแพลงก์ตอนมันมีที่ไหนเราไปเหยียนจิวกันแป๊บหนึ่ง
จริงนี่จะมีอย่างนี้เลย กินร้านไหนดี อาหารทะเลขายแถวนี้ อุ้ยแต่มุมนี้ก็สวยอยู่นะ เข้าร้านนี้กันนะคะทุกคนเป็นร้านคุณป้าเผื่อจะอร่อยนะคะ มีปลาในตู้แบบนี้เลย ว้าว มีปูด้วย นี่มีทั้งปลาจริงแล้วก็มีหอย
เท่าไหร่อ่ะจริงปะ เออแต่ปลา นี้นางดูแบบว่าตาใสอยู่นะ
นี่นะคะ
แต่นี่คือปลา
ปลาอันนี้สิ เขาบอกมันเป็นปลาหินมีเต็มเลย
ใช่
อันนี้หมูผัดพริกอะไรไม่รู้เขาบอกว่าเป็นแบบว่าอาหารแบบร้านเด็ดของเขาอะ
อืม
สูตรเด็ดของเขาและนี้ก็เป็นลูกชิ้นปลา
ปลา
อุ้ย ทุกคนหมูทอดพริกของเขาอร่อยเยอะเนี่ย โคตรจะกรอบอร่อย เราจะมาชิมลูกชิ้นปลาของเขานะคะเพราะเขาบอกว่ามันเป็นแบบเทสเซอร์ที่นี่ อีหวานปะ只要一碗的
ใช่
好，一碗一碗的
ก็อีหวานคืออีหวาน
啊，好，可以了啊，没事。
ปลาถึงอ่ะ
อันนี้คือควรค่าแบบน้ำจิ้มไก่ไม่ก็น้ำจิ้มแจ่ว
อืมใช่
เอาละ นี่คือปลาหมึกกระเทียมอะไรไม่รู้นะคะ
หมึกนี่ ลวก
เหมือนหมึกผักกระเทียมน้ำซุป ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวจะ back to hotel แล้วนะคะเพราะว่าเหนื่อยมากกับการปีนเขาวันนี้ นี่ค่ะแบบมีทัวร์มาแบบนี้ด้วยนะคะ คือพูดเลยว่าทะเลที่จีนอะสวยไม่เท่าทะเลที่ไทยก็คือก็ยังชอบพัทยามากกว่าถึงแม้ว่าแบบว่าขับรถใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยก็สวยกว่าแต่อันนี้คือแบบทะเลมืดตื้อเหมือนทะเลโคลน
จะได้พยายามมา
จริงอย่ามาเที่ยวทะเลที่จีนเลยอะไรเงี้ย
อย่าหาทำ
เที่ยวทะเลที่ไทยคุ้มสุดปลาด้วยเป็นไงนี่คือปลาหินที่คุณลุงตกได้ก็มาเข้าร้านนี้ต่อแล้วก็นี่ <laughs> โอเคตอนนี้สภาพชุดนอนเรียบร้อยแล้วนะคะอาบน้ำเตรียมพร้อมนอน